เห็นใบเหี่ยวๆนี้อย่าชะล่าใจนะครับ ตัวนี้เป็น MR 1 ใน 5 เสือเลย กิ่งตอนนะครับมา ลงดินไว้นะครับคือช่วงแรกที่สังเกตเห็นนะครับ ใบมันจะเริ่มเหี่ยวนะครับ แต่ในขณะที่มันก็มีการแตกยอดใหม่ๆออกมานะเนี่ยแบบนี้ แต่สังเกตดูว่าใบใหญ่ๆนะครับ มันจะเหี่ยวนะครับ มันจะไม่สวยนะครับ นี่ก็เลยดึงออกมาดู ปรากฏว่ารากไปหมดแล้วครับทุกคนคือมันเจาะเพราะว่าตัวรากระบบรากแล้วก็ระบบลำต้นของเรามันเน่าไปแล้วนะครับสำหรับใครที่ปลูกมะเดื่อฝรั่งนะครับ จุดเริ่มต้นนะครับ มันอยู่ที่ระบบรากของเรานะครับ ถ้ามันเน่านะครับ หรือว่ามันมีปัญหาแล้วนะครับ ก็ แมลงก็จะมากัดกินนะครับ เราจะไปจัดการที่แมลงมันก็เป็นที่ปลายเหตุแล้วนะครับ ราคาสูงด้วยครับ1 ใน 5 เสือนี่ว่าแล้วก็เสียดายเหมือนกัน <laughs> แต่อย่างว่าแหละครับปลูกต้นไม้นะครับ มันก็ต้องมีเสียหายไปบ้างอะเนาะ
เดี๋ยวผมจะตัดให้ดูเลยนะครับว่านะครับมันเสียหายไปถึงตรงไหนนะว่าอาจจะไปปักชำต่อได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะลอง นี่นะครับเป็นกิ่งที่ตัดออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองชำดูนะครับว่ามันจะ สามารถที่จะกลับมาได้หรือเปล่า ถ้ากลับมาไม่ได้ก็คงต้องทิ้งนะครับ MR
นี่ครับความเสียหายที่เกิดขึ้น
กิ่งยาวๆเมื่อกี้นะผมตัดแบ่งเป็น2ท่อนนะครับ เดี๋ยวรอดูว่ามันจะฟื้นคืนหรือเปล่านะ นี่ ปิดอย่างดีเลยนะครับทำให้มันเป็นเก็บความชื้นไว้ในรอบๆตัวกระบอกเนี่ยนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่าต่อไปจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับ